อากาศเหมือนฝนจะตกแต่ก็มีสว่างอุ้ยสวยนะเนี่ยสวยสวยค่ะสวย นี่บนเขา อันนี้ เขาดอยสะเก็ดนะคะทุกคนจ้ะอันนี้เป็นถ้าจะมาหาของป่าแน่นอนเนี่ย
มาจะได้ ใส่รถยังถุงไปรษณีย์ไม่เตรียม
<laughs> เอาคุณกลับมาหาของเนาะ
นี่วันหยุดมาส่งของมาซ่อนเนาะ หมอว่า
อุ้ยน้ำตกอ่ะร้านกาแฟอ่ะ สวยมากเลย นี่ร้านกาแฟใครผ่านมาแวะได้นะคะอู้ สวยมากเลยพี่ ทำเป็นรีสอร์ทเนาะ โอเคเลยล่ะค่ะถนนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ4 เลน ตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว
จอดรถขวางหาขายอย่างส้มโอเดี๋ยวจะถาม
ส้มโอเงาะ นะคะ
โมไปขาย
สวยค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ของ
ถ้าส้มโอลำ
โครงการ
ประมาณ
ป่าไม้นะคะ
ร้านผักริมทาง
นะคะสวยมากเลยทุกคนจ๋า จิมเห็นมันสวยจิมก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะทุกคนจ๋า ดูเหมือนฝนจะตกแต่มันก็เป็นอย่างนี้นะคะนะ
ไปได้
ชอบอันนี้สะพาน นะคะ
ดอกสีม่วงๆจะเป็นดอกสัก
อู้ดอกสักสวยมาก นี่ค่ะทุกคนจ้ะ นี่ทาสีถนนแล้วค่ะ เก็บความเรียบร้อย นี่นะคะทุกคนจ้ะ อ่ะ ดูยาวๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะแต่ก่อนนี้ตรงนี้ถนนตรงนี้สูงมากจ้ะทุกคนจ๋า แล้วก็มาทำใหม่ปรับลงนะคะเนาะสาธุปู่ย่า ค่ะ
อันนี้มันทำตึกตัวเอียดอย่างที่ทำอยู่ทำแถวเรา
นะคะ เอาก้
สักหลักทำเป็นอย่าง
อนหินอัด นี่นะคะทุกคนจ้ะ อันนี้ให้ดูถนน <laughs> ดูถนนโดยสะเก็ด
ก็เอารถไปที่ตำบลเลย
เจ้า ค่ะ ขอให้ดูไปเนาะ
ตามคนไหนกัน
มัน ถนนยาวๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ
เป้า74
อันนี้เสร็จแล้ว
สมัยภาษาพิมพ์เอสเอ
ไม่มี โอ้ย ไหน สับปะรดจ้ะ
ของผู้ว่าเอส
<laughs> สับปะรดค่ะ
อันนี้ของสวนอันนี้
อ๋อกล้วย
มะม่วงมะขาม
อันนี้ตรงนี้ที่ท่องเที่ยวนะคะใครมาเที่ยวได้นะคะเปิด
รถโฟกัส
โฟกัส เที่ยวได้จ้ะ
ส่องดูแล้วมันคล้าย
แต่ตอนนี้ มีร้านค้ามีเห็ดจ้ะพี่อู้สวยมาก
นะ ขี่บนไป
เห็ดสวยมาก
อ้อมไกล
ฮะ
เป็นหลอดสะพานมัน
สวยมากเลย
ข้างบนอ่ะ
ค่ะโอ้
แล้วมันมีหลอดรถไก่อยู่
สะพาน จ้าทุกคนจ้า นี่ติมเอามาแล้วจ้ะ ดูแม่มิมนะคะพึ่งเล็กจ้ะพึ่งเล็กเนี่ย ทำได้ทุกอย่าง อันนี้มันอยู่ต่ำเนาะค่ะเนาะรู้ดูแม่เขาค่ะ ติมเอาออกมาได้จ้ะทุกคนจ้ะดูแม่เขาค่ะ ผู้หญิง เอามิม เอาน้ำผึ้ง นี่นะจ้ะ ไปแล้วนะคะ ได้มาแล้ว ย้ายที่ค่ะ อันนี้อาหารหน่อไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคนจ้ะ อันนี้อร่อยติมชอบอย่างนี้ค่ะกินแล้วไม่ปวดขาจ้ะทุกคนจ้ะไม่เหมือนหน่อไม้ไร่จ้ะ ออกจากหน่อใหญ่แล้วก็มาหน่อเล็กเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าจะได้เยอะเลยน้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีดอลูกโตจ้ะสวย ต้นนี้สวยค่ะทุกคนจ้ะ นี่อีกที่หนึ่งจ้ะทุกคนจ้า ค่ะ อันนี้ใกล้บ้าน จะไปดูหน่อไม้อีกนะคะทุกคน สมุนไปไหนแล้วสมุนจ้ะ ฮอน โอ้ อันนี้มะม่วง มะม่วงมะม่วง
ก็นี่หน่อยเลี้ยวนั่นลงไปหมด
หักแล้วไปทำอะไรคนล่ะ
ใช่ก็มันหล่นหมดอีนะ มันหลวงอยู่
เศร้า อ๋อโดนมด
ขณะเรามันหล่นไปหาหมด
เป็นแก่แล้วอ่ะ จะไปดูหน่อไม้มา
ยอมสิได้เลย
ขอสักลูกละโอ้นี่ ได้แล้วมาเอาลูก
เป็นหัวอะไร
ถึงไปแล้วจะไปหาไปพอหน่อไม้แล้ว <laughs> หน่อไม้หวาน อีกชนิดหนึ่งได้หนึ่งต้ม <laughs> มันมีหน่อละกอเอ้ย กอละหน่อสองหน่อเนาะจ๊ะเนาะ นี่แหละค่ะ ได้หนึ่งต้มอยู่หนึ่งคนกินนะคะเนาะ นี่นะคะลักษณะกอของหน่อไม้ชนิดนี้นะคะทุกคนจ้ะ ค่ะมาก็หาอยู่หากินเนาะ นี่ค่ะ เก็บ เจออะไรเอาหมดเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเก็บลำไยต่อจ้า คือดอกอะไรอ่ะ สวยเนาะ โอ้สวยมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าขออนุญาตนะคะ มี4 ดอกจ้ะ อ๋อที่เราตัดไปปีก่อนนี้ใช่ไหม ดูค่ะทุกคนจ๋า ดอกว่านนะคะเนาะ สวยมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า ใช่ใช่ใช่เหมือนดอกบัวเลยเลยเนาะสวยค่ะสวยทุกคนจ๋า นี่นะคะต้นของเขาก็คล้ายๆต้นขิง แต่ก็ไม่ใช่ขิงค่ะ อันนี้เกิดขึ้นธรรมชาติจ้ะกิ่งก็คล้ายๆขิงนิดนึงนะคะทุกคนจ้ะ นี่แหละค่ะ ขอให้มีโชค สวยมากๆเลยค่ะทุกคนจ้ะ ดูค่ะ เหมือนต้นขิงเลยค่ะทุกคนจ้ะ แต่ จะไม่หอมเหมือน ออกมีกลิ่นนิดๆจ้ะทุกคนจ้ะ ลักษณะใบนะคะเหมือนต้นขิงเลยค่ะ นี่ค่ะเหมือนกระชายเลยค่ะ ดอกกำลังสวยเลยจ้ะทุกคนจ้ะ สวยมากเลยดอกเขา นี่ค่ะขึ้นธรรมชาติจ้ะทุกคนจ๋า คือเปิ้นมีรถไถก้า อ๋อ นี่แหละค่ะ หัวปรีจ้ะหัวปรี ล้างก่อนจ้ะแม่ <laughs> ปุ่นแหมหัวจังใหญ่เลยลายทั้งหมดอ่ะ ฮะ ฮะ
สูงล่ำอะไรนะ แม่บอกว่า ยาวล่ำ
เสียดายเนาะ หัวจะใหญ่อ่ะ
ยาวสั้น
หัวจะเบ้อเร่อเลย คุณลุงดูสิทธิ์ปลูกไว้ กล้วยกล้วย นี่กระตึงแล้วลูกกล้วยเนี่ย
กำเครือไปเนี่ย กำเครือไม่ได้ อีกก็
สองคนปีน้อง เอาทุกอย่าง ว้าย นี่แหละค่ะทุกคนจ้า อีกหนึ่งคนหนึ่งคำคนหนึ่ง มีไหนเทปเอาไปไม่แล้วค่ะ ไม่ลังรถแล้ว นี่ค่ะ มาก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเอานี่ไปก็เอาสี ออกไปฝุ่นเข้าหัวตั้งหัวไปเข้าดีตรงนอกเข้าหันไป
จะเอาอยู่อีก ปี